มือแรกแห้งหมานค่ะ
อืม สร้างถนนกำลังยางมา สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันที่อีหยังสาวเนี่ย
สิบแปดตุลา
ปีหกแปดพี่น้อง
เนี่ยค่ะ
เก็บเลยพี่น้อง เป็นเห็ดกอขาวด้วยพี่น้องหวานหวานดอกแข็งแข็งเลยพี่น้อง
อากาศครึมๆแล้วค่ะพี่น้อง
ครับผม
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับที่เดิม <laughs> นี่พูดหนึ่งคราวแล้วบู๊ดอกเลย
คล้ายๆเห็ดนาแป้งนะบ่ตรงพี่
ครับผมแต่ว่าดอกเพิ่นแข็งกว่าดีเนาะพี่น้อง ดอกแข็งแท้ๆดอกหนาพร้อม มันหมานรอบแรกโอ้พี่ดิป้าดูมันบ่แม่นตัวนี้
นี่นี่ พี่ไหม
มันหมานเยอะตัวนี้ <laughs> เอาเอาตามแล้วพี่ เต็มมือแล้วบัดทีนี้ มันนั่นได้บ่สามี ได้บ่ไม่ได้
ได้ปะ
บ่ เถ่าก่อนเถ่าแหลม
เอาแล้วพี่น้องพี่
เสียดายเนาะ แหกมันก็ได้ล้นมือเลยพี่น้อง
ที่เฮ็ดนาเลยอะงามงาม
กำลังออก ดอกกำลังแข็งแข็ง
เนี่ย พี่มาเอาดอกไม้เพิ่นนี่เน่าด้วยเนาะ
เฮ้ย
ข้างลมนั้นก็เลย ดอกบานเพิ่น ว้าย
น่านแตก เห็นปะแบบนี้ นี่บ่ดอกเดียวเนี่ย
เนี่ย
เอาจีน้อยเพิ่นตัวนี้
สี
โอ้จีกำลังงามๆพี่น้อง
จีเฮ็ดนาแหละ
เห็นปะนี่ดิ
เอ๊ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวมัน
เอาเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้บ่
เดี๋ยวบ่
บานเลยนี่
ได้อยู่ดินี่ดิตาเรียบ
ไหน เนี่ย
<laughs>
นี่สีแมน นี่จี
โอ้นี่ดินี่ดิ
งามน้องสิเนาะ
งามแล้วเนาะนี่สองต้น
อ๋อ พี่ได้ว่าต้นฟางหินสิสักกันได้เห็น
เอ๊ะ เห็นแล้ว นี่พี่น้อง มันเกิดเป็นหมู่หรอกตัวเพิ่นดอกน้อย
เออนี่ขันอ่อนๆบ่เอาเนาะนี่
<laughs> ล้างยาก
นี่ไงนี่
จีมันกำลังออกกำลังทางนี้
<laughs> สำนีพอดี
พอดีงาม
แม่น
อัญญะสินพี่น้อง <laughs> ไม่อัญญะนะ อัญญะ
งามเนาะ นี่
อืม
นี่ดอกหนึ่งมาตั้ง
ดึงเอาเป็นหนึ่งแล้วพี่น้องอุ้ย
หวานค่ะหวานเนี่ย
หวานกลมกล่อมพี่น้องหวานแบบมีรสชาติเค็มจะหน่อย
บ่ได้ใส่เกียร์เนาะ
<laughs> หวานแซ่บแซ่บ
คุณนัวเอง หินตัวนั้น <laughs> เราควาดบับบับอยู่
อืม ยังล่ะ
อีเฮ็ดน่าเลย
งามนี่นี่นี่จีน่าครับเกิดเกิดนี่เกิดนี่สองบ่
ลอง
อุ้ย จีหวานนี่พี่น้อง เดี๋ยวนี่ปะ
เอาบาท
อ้าพุ่นนี่อยู่กลางเดินพุ่นนี่เช้านี้
เออ
อันนี้ได้บ่นี่บาทนี่
หน้าบานค่ะ
บานได้บ่ นั่นดิจีหน่อยหนึงเท่านี้
แมงเจาะดีดีเพิ่นหวาน
จี นี่เห็ดกอต้น เกิดเลี้ยงใส่ลายอย่างที่ใดบ่เอา พี่น้องว่า <laughs> นี่
งามเนาะ
โอ้ได้เด้พี่น้อง มันแข็งกี้ดีอยู่ นี่คือเด็ดเด้
เดี๋ยวออก
โดนก็คือมืดมาเด้พี่น้อง
มันก็ลอยอีกตัว
ฝนหึมเด้
<laughs> ตกดีคัก
ตกดีจนบ่ได้กรีดยางเลยพี่น้อง
พอดีเห็ดออก
<laughs> โอ้ดอกงามอยู่กัน ดีใจใบไม้
เห็ดอะไรเป็นสายเลยนะบอกคุณเนาะ
จ้ะ พอสายเห็ดแล้วพี่น้อง แม่นพอสายแน่เลยสาย
อืม <laughs> นี่ดอก
<laughs> ฟ้าร้องบ่สาวตัวนี้
<laughs> ฟ้าห้องอีกแล้วสิ ไม่ไม่มากก็เริ่มมาแล้วนะพอเป็น
เนาะเพิ่นมาช่วงบ่ายเด้อพี่น้อง ยามมื้อเว็นนี่แดดอู้
นี่นี่นี่เปล่าไปใส่จริงมัน
ไส โอ้ยเห็นพี่น้องเห็นอยากให้พี่น้องเห็น <laughs> สาวจันแรมธิดาเลยฟ้าวเว้าพี่น้อง
โอ้อันนี้บ่ได้
เอ๊ะ เฮ้ยบอกปีนเด้ เฮ้ยใส่แล้วพี่ จีนิดหน่อย
นี่
ได้บ่
นี่แมงจอดี
<laughs>
ดีเห็นนิดหน่อย
ไปฮ้อนเอียงอยู่หั่น
ใส่เห็ดอันนี้
โอ้ยเนาะมามา
ใส่ เห็ดนาเลีย
นี่ ผู้ใดเหยียบบ่นี่
เบาตุน
ได้บ่
เบาตุนด้วยเหรอ
นี่อุ้ย
อืม นะ
เอา เฮ็ดบ่แม่นคือสิว่าลา ไปไปเบิ่งลามัน
พี่พี่เอา
<laughs> ไปไปไปอี
ไปไปไปถอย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 นี่
โอ้ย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 
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น เก็บเอาเก็บเอา
ปานดอกไม้แทน
เนี่ยเป็นดอกดิน <laughs> เอาเป็นหนึ่งใส่ เข่าด้วยพี่น้อง
โยมเหรอ
สีม่วง <laughs> ดอกดินไปเนี่ยสาวเนี่ย
อ๋อเย้
เห็นไหม
ย่านะน้ำมันนี่นะ
เอ๊ะ พี่พี่พี่
เบิ่งดีๆเด้อ
โอ้ย พี่พี่
เอ้ยได้บ่นี่
ได้ปะ
โยมเหรอเบาตัว
ได้ปะ อืมอืมอืม ดีๆนะ
อืมอ่อน เพิ่นอ่อนเพิ่นอ่อน
บาดมือเร็วๆดิสาวจังเลยคุณ
มาพี่
คุณพี่น้องมันสายยังไงทั้งคุณ
เลือกเอาเนาะ
เลือกเลือก เลือกไม่ได้ก็ไม่เอาเลยเนาะ
นี่ นี่
ไม่อีกละ ตอนนั้น ไปไปพาพี่น้องไปเบิ้ง
อ๋อนี่จี
<laughs>
นี่
อุ้ยอากางเดี๋ยวดิ
โอ้แต่เสียของเด้
อย่าอย่า มุนอัญญะบริคืนก็ยังเห็ดกอแดงไงด้วยสัตว์เนี่ย
อืม
ดอกมันบางก็
อืม นี่จีคือคือเลยก่อนเลย
เอาเอาเปิดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เป็นไงล่ะ อุ้ย เผยโฉมเพิ่นออกมาโอ้จีตัวนั้นตาตัวนี้
อืม ดี ไม่มีล่าหรอบ่ต้น
เพียวจีมัน อ่ะจีนึก กำลังเอาเตาะเอแตะพี่น้องจีนั่น อยู่ข้างกระตาเขาเรียกมัน เอ้ย พุ่นตอนแรกของเธอมันอีก โอ้บักหลาย บักหลายเป็นสายแร่ สอง อู้ยบ่แม่นเพิ่นเอิกออกเบิดดอยบ่สายจนแหลม
พี่พี่
นี่ เดี๋ยวเห็นเห็นเห็นเอาใส่ก่อนเอาที่ก่อน
มา มาเลยค่ะ
อืมดอกนี้งามงาม เออทางนี้
นี่ อย่างน้อยนี่เนาะ
<laughs> ยกกันขึ้นเลยพี่น้อง ไปย่าง พี่ ข้างหลังเขาพี่
แข็งแรงแข็งแรง
อ๋ออ๋อพี่ตรงนี้ก่อนนั่น
ดีฮะสงสัยจะเป็นเสียงทางมันพี่เนาะ เอาไม่ยังเลย
พูดถึงไปเคลียร์เพิ่น
เนี่ย
อู้เห็ดแดงกับพ้องกันพี่น้องพุ่นน่ะ
อืมเห็ดแดงเนาะ
อากลากอยู่
เน่าเบิดเนาะบ่ตัวเนาะ
เพิ่นเน่า
โอ้ย
นี่เหรอ โอ้นี่ดิสายแล้วนี่อยู่ใต้ต้นไม้นี่ดิ สีม่วง นี่
โอ้ย หยา
<laughs> ไปล่ะตอนนั้นไปทางไหน
อีกก็ พี่
หลาย <laughs> ปวดเอวแล้วบ่ตาจนแหลม
ตาอะไร ปวดเอวก้มด่วนไรพี่น้อง
<laughs>
นี่บ่ได้อันนี้ได้อยู่ ก็ได้อยู่
ได้เขาบ่ได้เหรอ
ได้อยู่ โอ้นี่ดอกบาน เบิดละมูนี่
พี่แม่ทางนี้ข้างล่างนี่แม่ มามาพี่น้องมาเบิ่ง น่ะ ขาวจันพานอยู่ ตัวสิสิได้บ่ได้ เนี่ยทางนี้เป็นสายแม่เห็นไหม มามาลงมา เฮ้ย มาลงมาพี่
เลือกเอา
มาพี่ก่อน พี่น้อง
ไปเดี๋ยวจะพอจีนี่ จีก็ ยังสิเกิดขึ้นก็เอาจีไว้ก่อน
อือฮึ จีเพื่อความอร่อย
ได้บ่ล่ะ
ได้ปะ
โอ้ยโยม
อืมนี่สามดอกเลย ขาเพิ่นบ่ยาวให้ขาที
ได้อยู่ อันนั้นบ่ได้ดอก
เออ เลือกได้เลือกได้
เอาไปฮอดรถก็มุน
เพิ่นนั่นคือสิบ่ได้เนาะสาวจันแรมเนาะ นี่ก็ อู้ สองดอกนี่บ่สาวจันแรม
ตัวแดงหน่อย
พุ่นดิดอกนึง
เฒ่าแล้ว
เท่าบ่
มูนเฒ่าเบิดเลยพี่น้อง
อุ้ย รอดสองดอก
รอดสองดอก อุ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้
ยังต่อ
เบิ่งเบิ่งซอยสาวจันแรมเนี่ยพี่น้องนี่
อืมตามแรมเรียกเอาเด้อ หนึ่งหวานอยู่เด้อพี่น้อง อุจุอิจิอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งอักลากอักลายอยู่
อุ
พุ่นน่ะสาวแรม้เปิดให้พี่น้องเบิ่ง
ยแต่อันเดียว
ดอกบ่เป็นตาเอาก็บ่ได้เอาเด้อพี่น้อง
อืม
อืมปาดเด้อพุ่นน่ะ
ดอกเปียกแล้วพี่น้อง แม่นยังมาอยู่บ้าน
อืม เอาฟ้าวเก็บสาวแรมไปญาติ
โอ้ยเขาเก็บ หยาดอยู่บ้านกัน
ที่พันนภาก็ได้
บ่ให้เฮาไปญาติเฮ็ดอีหยังเพิ่นบ่พี่น้อง
โอ้โหมามาไปไปญาติตัว
นี่นี่ดอกนึง
เก็บเก็บสาวแรมเก็บเอาเอาเลยหายนี่
แม่นหยังนะ
บอกงามหนึ่งเร็วเดี๋ยวจังไปญาติจะเบิ่งฟ้าวญาติ
ไม่รู้สิไป ไม่รู้สิไปญาติเฮ็ดอีหยัง
เออสุดเอาสามดอกบนสาวแรม
ใส่ตาก่อน ตาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดอีกก่อน
ไปไปสั่นไปโอ้นั่นนั่นดอกนึงอันนั้น
เนี่ยสรุปบ่ได้
นั่นนั่นดอกนั่นงาม เฮ้ยไปไปเอาเลยครับ ไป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  พี่น้อง ไปทำไม เพิ่นบอกให้ไปแย่งเองเด้เพิ่นวางสั่น
เพิ่นบอกให้ไปแย่ง
ไหนไหน
พี่วันว่าให้ไปแย่งพุ่นนะ
ไหน มาแล้วมาแล้ว ฉันจะมาแย่งแล้ว ไหนล่ะ มา มาแม่สาวแล้วมาแม่
แหลม เป็นไรแต่ว่าบ่คือหมู่บ้านเด้
ไหน
เฮ้ย
แข็ง
เอาเอาเอาเนี่ย
มามามาเอาให้มันเต็มเอาให้มันเต็มเห็ดกอได้บ่ธรรมดาเด้
โอ้โห
มันบานเด้
เห็ดกอโอ้ยเอา
นะ
ไปแล้ว ไปไปเขาไปเอาของลุมขึ้นมาสายจะแล้ว เขาเขาเขาแย่งแบบเพื่อนบ่หูตึกตัว
โดนยางมาจ้าเอเนาะ ดูได้
อื
โอ้ย
ม
ฟองฟองน้ำ ยังแวบๆก็ขาวดิ
เอาเอาเอา
นั่นบ่ยายหวาน
เอาสาวเนี่ยให้เพื่อนปาดโลดเขาลัก นั่น
เอาเก็บถอดเก็บถอด
เอาเอา นั่นนั่นโอ้ย ลักเนาะ ยังเห็นอยู่บ่อุตส่าห์ว่าลักได้นี่
หามาแล้วล่ะเก็บอยู่ อืม
เอาเลยเขาเอาเลย เก็บเก็บเก็บ เขาลักแล้วเขาเก็บสองคนเลยดีกว่า
เน็ตไหนบ่ว่ากัน หืมในตัวนี้แข็ง
อืมแข็งบ่ อืม
แข็งเลยเนาะ
แข็งอยู่แข็งอยู่ เอาไหมเอาไหม
อืมอันนี้บ่ได้โอ้ได้อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยอ่อนบ่เพิ่น
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อไม่ต้องเกรงใจคนรักดอก
เอาเลย <laughs> บ่ได้อ้าย
บอกมันว่า บ่ ฮะไม่ได้บ่
คุณบ่ได้เอ
นี่เอาใส่ทำแล้ว เอาใส่คอนเอาทางไหน เขารักเขาก็อย่าไปเกรงใจเพื่อนคือกันละ นี่
ดักเอาเนาะ
ลักเอาลักเอา
ท้องเราสีเหลืองแต่เราก็แข็งอยู่
เอา
เห็นได้ทางนี้
ฟ้าผ่า
นี่
ฟ้าผ่ามีอยู่เด้อทั้งที่
นั่นบ่
อื้อเห็ดกัว
อันเพิ่นท้องเหลืองอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าดอกแข็งดีเนาะตายเนี่ย นี่บ่นี่ท้องเพิ่นสีเหลืองสิเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นอีนางท้องเหลือง
อืม
<laughs> ถ้านี่เฒ่าอยู่ท้องเหลืองนะ แถวนี้ พูดเห็นบ่สาวนั้น
หมุนอ้อมทีบอยู่ประเทศนี้นี่ นั่นแม่มา
ไหน เดี๋ยวสิได้อยู่
โอ้ยนี่บ่ได้นี่ไง นี่ บ่แข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ ไปใส่ก่อน ทางนี้อีกทางนี้
เอาไปนั่งกินแล้วก็ดี
ไปไป อู้นี่นี่ เก็บทางนี้
โอ้ยอันนี้บ่เอาดอกมันอ่อน
ฮะ
อันนี้บ่เอาจริง
โอ้ยมันตกลงง่ายจ้ะ
นี่ไหมนี่ไหมว่าต้นได้บ่
ได้บ่ เบิ่งน่ะ
เดี๋ยวเปิดก่อน
โอ้ยหุ่นป้า สาวยันพาน
เหนื่อยจนเกือบ
ไปเอาไปทางนั้น
มันเป็นดอกนี่ก็เนาะ
ได้บ่
ได้เนาะ นี่นี่
เอาไป เอาเอา
อืม ยังดี นี่ได้บ่ล่ะ
ได้บ่ได้อยู่เด้อบ่ตัว
โอ้
ได้หมดเลย
ดอกแดงโอ้พี่พี่พี่เอาพี่ เขาดักเขาก็เอาอันงาม
โอ้ยลักเอางามๆเลยเนาะสิไปลักเอาขี้ไล่เฮ็ดหยังเนาะ อันนี้ขาวจันบานนี่พี่น้องงัดขึ้นรถสาวแล้ว
ๆเขา เขาตัวว่าต้น
เท่า
โอ้นี่ ไอ้ตะปูมันแข็งกระเดออยู่นี่
ไหนทางนี้
ขาเขาขัด
นี่ไหม
อนุบาลนั่นขาเขา
นี่ นี่ โอ้แข็งเนี่ยดอกสองดอกนี่แข็งแข็ง เนี่ยว่าต้น
ไหน เอาเก็บเอาทางนี้
นี่
เห็นมันสีกำลังมาได้ แก้มหมู
ข้างล่างกัน ล่างได้บ่ โอ้ บ่ได้พี่น้อง นี่ดอกนี่ดอกนี่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวล่ะทางนี้เห็นอีกบ่ ไปล่ะ
นี่ไหม
มันไปปาดเองเถอะคุณ ปาดเขาหลักอีกหรอสาวจันแรม
เม็ดว่าเฮาลักเห็ดติ
นี่รักจังไหนคือเอาบ่เบิด
มันทับมันอ่อนเลยเหรอ
ลักลักเนาะ ลักก็เอาเบอร์เบิดที่พี่น้อง
จังจะไม่ติดอันนี้บัดนี้
โอ้โห
อืม
งามเนาะ
อืมดอกใหญ่
เขาก็เขาจะเบาแห้งเลยพี่น้องเลยไม่เงี้ยมันพาไปได้ พี่วันกับพี่สวงได้ยินเนาะ
โอ้แตก
ว่าเขาหลักอีกอะเป็นสาวเล่นไปได้ต่อ
พี่พี่มาสีชมพูพี่บ่าวต้นพี่มันกำลังออกสี
โอ้นี่นี่นี่กำลังงาม
นี่กำลังงาม
เขาก็เลือกเอาหลุดไปเลย
เขาปวดเลยเหรอเนาะ
เขาพอไม่ได้เขาบริลักได้นี่
อันนี้บ่ได้ เดี๋ยว โอ้ยลา ลาก็บ่เอา
หุ่นอุ้ยอักลากขึ้นไปเป็นทั้งสาวแล้วหุ่น ไปอยู่ไหนเพิ่นเพิ่นห้องอุ้ยอุ้ยอยู่หลังเอาเลย
บ่ได้เก็บ ข้าตะหวก
ข้าต้องห้องอยู่หัน
อย่าสิเก็บเด้อ
ไปใส่ตรงนี้
ข้าตะห่วงอยู่หันเด้อ
เอาเอา ให้เพิ่นเสียงเป็ดอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอาลักเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
คือปวดหลังแต่ละบ่าวต้น
โอ้ย
ลักอยู่บัดนี้ยังปวดหลัง
เอาเอา พูดนะอุ้ยอันนี้นี่พี่น้องนะ เอาเอา
ดอก
ได้บ่บ่ได้บ่
อืมชอบดี โอ้ อืม
อืมบ่ได้บ่
เฒ่า ใบแล้วมันเป็นแตกๆใส่ละลายในมือเลย
พี่พี่สาวนี่ ขึ้นไปเทิงคนห้อง เนาะ
ใบไม้มันก็มักติด
ทัก เปิดเปิดพูนเปิดขึ้นไปอีกครั้งนั้น ลากลาก เอา
วิ่งเนี่ย อืมเดี๋ยวใหม่อย่าไปหยิบออกสิล่ะ
จะไปหยิบออกที่หลังเนาะ โอ้โห เพิ่นเมิน อันนี้เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วนี่เอาใกล้ๆเอา เอามางามเอามางามเร็วเร็วเร็ว ลักอะไร
เดี๋ยว
ลักมันจังที่สุด
ไปก่อน เสียงหัวขี่ขโมย ซ้ำอีหยังกันก่อน
เพิ่นลักอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง ลักของเฮาได้นี่เนาะ
ขี่ขโมย
เก็บไปเอาเลย
เผาที่มาค่ะ
เดี๋ยวสาวเนี่ย มาผลงานสาวแหลม ฟ้ากับห้องมามึงงำ ฝนตกเต้าหันพี่น้อง
อืมเนาะ
ผลงานมันนี่ ควร นี่อีกกระตาหนึ่ง
ของ ของเบาตุนแล้วนะ
นี่มาต้น งามอยู่เด้พี่น้องมือ
ไป
เป็นหลายอยู่ฟ้าวกันพี่น้อง
ไป
ฝนตกฟ้าห้องฟ้าแห้ง
เมียน
เอาจังไดพ่อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมล่ำลาพี่น้องไปก่อน
สวัสดีค่ะ
คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> ฟ้าวหลายพี่น้องย่าน